สวัสดีค่ะพบก,กับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะพบก,กับพีนาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนพาชมนะคะบรรยากาศต้นหมากรากไม้นะชมสัตว์เลี้ยงในฟาร์มค่ะทุกคนเดี๋ยวไปรับชมพร,มพร้อมๆกันเลยจ้าเสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแบบนี้เนาะใครเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงนะคะรักเอ่อ ธรรมชาติต้นไม้อะไรเหมือนพี่นาก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันเนาะนกขงยกของพี่นาก็คุยกันทั้งวันค่ะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ติดกับบ้านใครเนาะก็ไม่เป็นที่น่าลำคาญนะแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงใกล้ๆบ้านคนเนี่ยเขาจะปลาหลังคาได้อันนี้คือน้ำตาลน,น้ำตาลอยู่กับใครเขาไม่ได้เลยทุกคนแกงเขาทุ่มเขาเนาะ โอ้โหเข้าท้องกันอะไรกันก็จะทําให้เขาแบบว่าแทงลูกได้พินาก็เลยต้องแยกน้ําตาลออกมาตรงนี้เนาะถามว่าเหงาไหมไม่เหงาล้วค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆเราเนาะก็ส่งโน่นให้นี่ให้กินทั้งวันค่ะเขาดื้อดื้อมากเลยน้ําตาลเนาะพินาก็เลยต้องแยกไว้แบบนี้นะคะมันใสวันนี้ก็ ไม่เชิงร้อนเท่าไหร่นะทุกคนอากาศเย็นๆหน่อยนึงแล้วก็ลมพัดทั้งวันค่ะอันนี้ก็เป็นมุมกล้วยไม้ของพินาเนาะคือไม่ได้บำรุงไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยช่วงนี้ก็ไม่มีดอกให้ชมเลยค่ะพินาก็เลยนำมาอยู่ใกล้ๆเล้าเป็ดเนาะตอนนี้นะในฟาร์มของพินาก็ปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็นําต้นไม้ที่แบบลกลุงลังออกไปบ้างอะไรบ้างนะเพื่อที่จะให้แสงแดดส่องเข้ามามีลมพัดผ่านบ้างนะคะแต่ว่ายังยังรักต้นไม้เหมือนเดิมนะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนเดิมนะคะทุกคนเนี่ยพี่นาก็จะทําทางโลง่ลงๆเข้าไปแบบนี้นะคะเพื่อที่อ่าคนตัดหญ้ามาให้แพะเขาจะได้ขับรถเข้าไปสะดวกสะดวกเนาะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะของ พวกบอลสีพวกเดฟไม้ประดับอะไรพวกนี้ยพี่นาจะชอบค่ะช่วงนี้ก็จังเงยหน่อยหน่อยเพราะว่าพี่นาไม่ได้ไม่ได้บำรุงอะไรเลยทุกคนลดน้ำอย่างเดียวเนาะความสุขของคนรักต้นไม้แล้วก็รักสัตว์เลี้ยงไปด้วยนะคะเวลาเราว่างเดินมาชมมาดูมันก็ มีความสุขใจนะคะทุกคนตรงนี้จะใบไผ่เยอะมากเลยนะพออยู่ใกล้ Brooke, ๆกอไผ่เนาะพินาเป็นคนที่ชอบไม้ใบค่ะไม้ใบไม้เลื้อยแบบน,นี้ชอบชอบ เสียงนกจากธรรมชาติก็จะเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าบ้านสวนฟาร์มของพินาเนี่ยลมลื่นนะคะแล้วก็มีลูกตะขบมีผลไม้พื้นบ้านมาให้ให้เขาได้กินนะเนาะเขาก็มากันใหญ่เลยทุกคนแม้แต่ข้าวนกหงยกเนาะเหลือพินาก็เอามาหวานให้เขานะคะนี่เขากินอาหารจากพวกเป็ดด้วยนะเนี่ยดูสินอนกันใหญ่เลยทั้งเป็ดทั้งห่านเนาะพ่นาเป็นอะไรที่ชอบสีข,ขาวๆแบบนี้นะคะทุกคน เป็ดก็ไขให้กินตลอดค่ะถ้าใครไม่ชอบความเงียบสงบนะอยู่ไม่ได้เนาะบ้านสวนของพี่นาค่อนข้างที่จะสงบร่มเย็นนะคะจะมีก็เสียงสัตว์เลี้ยงบ้างอะไรบ้างนะถ้าใครยังชอบแสงสีเสียงเนี่ยจะแบบว่าเหงาไปเลยละคะ่ะ แต่พี่นามีความสุขมากๆค่ะชอบมากเลยนะคะไม่มีงานอะไรทําแล้วเสร็จสิ้นภารกิจแล้วพ่นาก็จะถือกาแฟแก้วนึงเนี่ยเข้ามาในสวนค่ะอันนี้สเสน่หจันสเสน่ห์จันโกเมนหรือว่าสเสน่ห์จันแดงไม่รู้นะคะเขาให้มาอันนี้ทุกคนเห็นลัวไหมอะนี่พ่นาขยายคอกแพะออกมาอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาเขานำกระถินนำหญ้ามาส่งเนาะพวกแพ้ก็จะวิ่งมารับเนาะมันก็จะแคบไปนิดนึงพี่นาก็เลยทําทางให้มันใหญ่เข้าไปอีกนะเนี่ยยังไม่เสร็จนะทุกคนเดี๋ยวต้องมีประตูนะคะมีประตูทางเข้าอีกค่ะนี่วสัสดุก็จากในส่วนของพี่นาเองนะจากไม้ไผ่นี่แหละค่ะนี่กินกันอิ่มแป้เลยค่ะเขานํากระถินมาส่งนะคะ คันรถใหญ่ๆเลยเนี่ยทุกคนอืดแล้วค่ะแล้วไหนจะมีใบไผ่ที่พิณาตัดลงมาให้อีกโอ้ยกินกันไปเหอะเลี้ยงแบบว่าไม่ต้องอ่าลำบากยากเย็ยนอะไรเนาะให้กินใบไม้ในธรรมชาตินะตกกลางคืนตกเย็ยนเราก็จะมีอาหารเม็ดให้เขาเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยกินอาหารเม็ดแล้วค่ะเขาจะติดจะติดพวกกระถิ่นเขาก็จะไม่ค่อยกินอาหารเม็ดแล้ว ลมลื่นมากเลยค่ะพี่นาก็พาไปพี่น้งนองเนาะชมนะคะสำหรับใครที่ชอบธรรมชาติชอบบรรยากาศบ้านๆแบบพี่นาก็คงจะมีความสุขกับพี่นาไปด้วยนะคะเนีย่ยทุกคนประดับด้วยเกวียนนะคะเป็นเกวียนเก่าของพ่อกับแม่เนาะนาเ,าเอามาตั้งไว้ลมลื่นจริงๆ จ้าแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ thank mm -hmm. you